รุ่นต่อไปค่ะงานหนังวัวพิมพ์ลายช้างค่ะคุณพี่รหัสนี้คือรหัส 7874 7874 ค่ะคุณพี่ไซส์ใหญ่จัมโบ้นะตัวนี้ ฐานกระเป๋าค่ะฐานกระเป๋าเขาอยู่ที่12นิ้วค่ะ12นิ้วความสูงค่ะอยู่ที่10นิ้วครึ่งฐาน12สูง10ครึ่งความหนาอยู่ที่5นิ้วครึ่งเป็นงานช้อปปิ้ง สายสะพายเข้าไหล่ได้แล้วก็คุณพี่มีสาย cross body ให้ด้วยใครที่ไม่ใช้ไม่ชอบเข้าไหล่ชอบ cross body รุ่นนี้มีสาย cross ให้ด้วยนะคะสายสะพายปรับยาวสั้นได้นะคะหัวเข็มขัดตรงนี้ปรับใช้งานได้จริงสองข้างซ้ายขวาตรงนี้จะมีช่องล้วงเวลาคุณพี่ได้ไปใหม่ๆช่องตรงนี้จะรู้สึกตึงแต่คุณพี่ใช้ไปให้กระเป๋ามันนุ่มก่อนให้กระเป๋าฉ่ำมือนะคะช่องด้านข้างนี้ก็จะล้วงได้แบบสบายมากยิ่งขึ้นด้านหลังค่ะ1ช่องล้วงนะคะความลึกอยู่ที่5นิ้วเลยนะคะช่องล้วงด้านหลังนะคะความลึก ประมาณ5นิ้วโทรศัพท์มือถือ6นิ้วครึ่งใส่ลงไปแบบแนวนอนได้นะคะรหัส7874ค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นงานหนังวัวพิมพ์ลายช้างหนังวัวพิมพ์ลายช้างเฉพาะช่องใช้งานด้านนอกคุ้มค่าแล้วเนาะฐานกระเป๋าค่ะตัวนี้เสริมแข็งให้นะคะ ปักหมุด4ตัวค่ะใบนี้ 2,590 บาทเท่านั้นงานหนังวัวพิมพ์ลายช้างน้ำหนักเบาที่สุดเลยเบาที่สุดใน3โลกนะคะคุณพี่สายสะพายยาว cross body 1เส้นค่ะด้านในค่ะมีช่องซิปพนังกลางให้ด้วยนะคะรหัส7874ค่ะ1 2 2 pocket นะคะตามด้วยซิปพนังกลางและซิปลวงที่ด้านหลังนะคะรหัส7874รุ่นนี้สามารถใส่ iPad ได้ iPad หน้าจอ10นิ้วใส่ได้นะคะรุ่นนี้มีสาย cross body ให้ในตัวแล้วก็หูของเขาจะเป็นงานหูแบนนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้หูของเขาจะนิ่มนวลคุณพี่พับลงได้เวลาที่คุณพี่สะพาย cross body นะคะ3สีพร้อมส่งค่ะ 2,590 สำหรับรุ่นนี้7874เนาะสีน้ำตาลเนาะใบที่กัญญาสะพายอยู่นะคะสีตาลค่ะสายสะพายนี้เขาแบบปรับมายาวไปหน่อยนะกัญญาขออนุญาตลองปรับให้มันกระชับตัวเวลาคุณพี่เอาไปนะคะปรับสายสะพายแล้วเอาแขนค่ะแนบลำตัวนะเอาแขนแนบลำตัววัดจากฐานแบบนี้ฐานกระเป๋ากับ ข้อมือกับฐานกระเป๋าพอดีกันเวลาที่สะพายค่ะสะพายแบบความยาวประมาณนี้นะคะก็จะ ได้ใช้งานได้สะดวกใช้งานสะดวกแล้วก็หยิบเวลาหยิบของเนี่ยคุณพี่ไม่ต้องก้มอย่างนี้นะคะจะหยิบของได้ถึงก้นกระเป๋าเลยแล้วที่สำคัญเวลาถ่ายรูปมาจะถ่ายรูปสวยรหัส7874นะคะ3สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ใบที่กัญญาสะพายคือสีน้ำตาลนะคะน้ำตาล ตามด้วยสีที่2ค่ะดำค่ะ7874ดำนะคะและสีสุดท้าย7874แทนค่ะคุณพี่